พามาเบิ่งรถเวทีครับ ของทีมงานหนุ่มเมืองเกินมิวสิคครับ นี่แหละครับก็สิประมาณนี้ เป็นรถเวทีเคลื่อนที่ ไม่สามารถแห่ได้นะครับ บ่สามารถแห่ได้ก็ เฮากางออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้เลย แต่ว่าบ่ทันแล้วครับ อันนี้สักประมาณ 70% ครับ ยังเหลืออีกหลายอยู่ ว่าจะเป็นการปูพื้นกระเบื้องยางนะครับ ตอนนี้เราปูเป็นไม้อัดไปเรียบร้อยแล้ว ด้านบนก็สิเฮ็ดให้มันเป็น VIP แบบรถตู้แบบรถทัวร์นั่นแหละครับ นะครับ ตู้เฮาก็กางออกมาได้ เก็บงานสี นะครับ เก็บงานสี เก็บงาน พวกความเรียบร้อยความสวยงามภายใน หลังจากที่เฮาเฮ็ดระบบเหล็กงานเหล็กเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิเป็นการตกแต่งภายในครับ การตกแต่งภายใน ปูพื้นให้มันงามๆครับโดยกระเบื้องยาง จากนั้นเราก็จั่งสิเดินระบบไฟให้ทีมงานไฟ นะครับ เดินระบบไฟให้เรียบร้อย แล้วก็จั่งสิเป็น เดินระบบเครื่องเสียงต่อครับ เนี่ยครับ ก็สิประมาณนี้เลย คือความใฝ่ฝันของแต่ละคนบ่คือกัน ผู้ลางคนอยากได้รถแห่ นะครับผู้ลางคนอยากได้รถเวที ผมเฮ็ดมาแล้วทั้งรถแห่ แล้วก็รถเวทีทั้งคันน้อยทั้งคันใหญ่ครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบให้มัน เข้าที่เข้าทาง ให้ เป็นรูปแบบที่ทันสมัยใส่ระบบไฮดรอลิก มากยิ่งขึ้นครับ นะครับ สามารถเสียงกลางเราสามารถกางออกมาได้เลย ส่วนเบสก็บ่ต้องยกครับ ใส่ลอก ดึงลงมาตั้ง เป็นพื้นเวทีของแดนเซอร์ของนักร้องครับ ยังบ่เสร็จนะครับใช้เวลาอีกอยู่ประมาณ หลายอาทิตย์อยู่ครับ ก็สิลงตัวก็สิแล้ว ก็สิเก็บงานสีงานหยังให้มันสวยงามกว่านี้อยู่ครับ นะครับ พื้นที่ข้างบนก็ ความกว้างเด้ ก็กว้างขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับ ได้พื้นที่ประมาณ 6 เมตร บ่ว่าสิเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานหยังนี่ล่ะครับ สะดวกสบายประหยัดพื้นที่ ฝากไว้ครับกับทีมงาน รถเวทีหนุ่มเมืองเกิดมิวสิคครับ จากจังหวัดอุบลราชธานี